เก่งรอบด้าน กระติ๊บ ชวัลกร คว้ารางวัลแข่งทำอาหารได้เหรียญเงินมาครอง เรียกได้ว่ามีความสามารถรอบด้านจริงๆสำหรับสาว กระติ๊บ ชวัลกร นอกจากการแสดงพิธีกร ผู้ประกาศข่าวและนอกจากนี้ยังมีความสามารถด้านการสักลายจนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 Small Job Black and Grey หลังจากเข้าประกวดการสักเป็นครั้งแรก โดยล่าสุดเธอได้ไปเรียนเชฟเพื่อมาแข่งขันและสามารถคว้าเหรียญเงินมาได้สำเร็จอีกด้วย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า วันนี้ติ๊บแข่งอาหารระดับ Professional Chef ครั้งแรกในชีวิตมี 11 ประเทศเข้าร่วมในการแข่งขัน คงไม่มีนอนี้เลยถ้าไม่มีเชฟเมย์ @เมมังไกรเคฟเชฟพึ่ง @พึ่งหน้าไทนี่ที่คอยอบรมสั่งสอน ทั้งในทางอาหารและในการดำเนินชีวิต เหรียญเงินประเภท Real California Milk Pizza Challenge รุ่น Professional Chef ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้พัฒนาต่อไปตอนนี้ติ๊บบอกได้เลยว่าติ๊บรักการทำอาหารค่ะ